สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ผู้รับใช้คริสตจักรพันธกิจของพระเจ้าอุดรธานียินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรม สอง ทิโมธีบทที่ สาม ข้อ สิบสอง ถึงข้อ สิบสาม พระคำได้กล่าวไว้ว่า แท้จริงบรรดาคนที่ปรารถนาจะดำเนินชีวิตตามทางของพระเจ้า ในพระเยซูคริสต์จะถูกกดขี่ข่มเหง ขณะที่คนชั่วและคนเจ้าเล่ห์จะเลวลง ทั้งล่อลวงคนอื่นและถูกคนอื่นล่อลวงด้วย เอเมนครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระเจ้า การดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังพระเยซูคริสต์ เพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้เชื่อฟังพระเจ้า แล้วก็มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน แล้วก็พระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนม์ และพระองค์ทรงยังพระชนม์อยู่ในการดำเนินชีวิตอย่างเชื่อฟังพระเจ้า เราจะแบกกางเขนและเดินติดตามพระองค์ เราจะสารภาพบาปกับพระเจ้า เราจะบอกกับพระเจ้าว่าเราไม่สามารถที่จะทำเองได้ เราจะไม่ให้การล่อลวงมาในชีวิตของเรา หรือว่าให้คน หรือเราจะไปล่อลวงชีวิตของคนอื่น หากสิ่งที่ผ่านมาเราเคยทำสิ่งนั้นมาก่อน ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา และขอพระโลหิตของพระองค์ทรงปกคลุมในชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตอย่างเชื่อฟัง แล้วก็ให้เราที่จะสำแดงความบริสุทธิ์ของพระองค์ เพราะว่าพระเยซูทรงบริสุทธิ์ และสำแดงความรักของพระองค์ และสำแดงความสว่างของพระองค์ สำแดงความเมตตากรุณาที่มีใจถ่อม และเชื่อฟังและยำเกรงพระเจ้า เพราะว่าการยำเกรงพระเจ้านี้จะได้สติปัญญาที่มาจากพระองค์ในการเตือนสติเราทุกคนที่เราจะไม่ที่เราจะระมัดระวังในการที่เราจะไม่เข้าไปในการทดลองสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เราจะมาอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้ สาธุการพระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายรู้แล้วว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงสัพพัญญูและพระองค์ทรงรู้การกระทำของเรา พระองค์ทรงรู้ปัญหาในชีวิตของเรา พระองค์ทรงรู้ทุกอย่างในคำอธิษฐานของเรา คำวิงวอนของเรา พระองค์เจ้าวันนี้ลูกขอมอบชีวิตในงานรับใช้ให้กับพระองค์ ขอถวายเกียรติแด่พระองค์ ขอพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์ในงานพันธกิจของพระเจ้าให้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็อวยพระพรผู้รับใช้ทุกคน อวยพระพรศิษยาภิบาลอาจารย์ แล้วก็อวยพระพรพี่น้องผู้เชื่อทุกคนสาวกแท้ของพระเยซูคริสต์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ